สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่ ห้า ของระบบอากาศอัดนะครับ เป็นตอนที่ชื่อว่า Loadtime Runtime นะครับ หลายครั้งที่เราดูเครื่องอัดอากาศนะครับ เราเดินไปที่เครื่องนะครับ เราก็จะไปพบว่าเครื่องอัดอากาศของเราเนี่ยมีช่วงเวลาที่ทำงานกับช่วงเวลาที่เดิน unload นะครับ ซึ่งจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะทราบว่าช่วงเวลาที่เราทำงานเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่เป็น unload เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของการทำงานนะครับ แล้วถ้าเราทราบช่วงเวลาเหล่านี้แล้วเราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ยังไงในการบริหารจัดการเครื่องอัดอากาศของเรานะครับ ซึ่งเราก็สามารถดำเนินการก็คือเข้าไปดูนะครับในมอนิเตอร์ครับก็จะมีบอกไว้นะครับ ว่าช่วงเวลา load time เนี่ยคิดเป็นกี่นาที แล้วก็ช่วงเวลา run time เนี่ยคิดเป็นกี่นาทีนะครับ หลังจากที่เราทราบทั้งสองค่าแล้วนะครับ เราเอามาคำนวณกันสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะดูว่า load time คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ run time คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วถ้าคำนวณต่ออีกรู้ค่า power ของช่วงเวลา load time กับรู้ power ของช่วงเวลา run time เรารู้ค่าไฟของเราบาทต่อหน่วยครับ เราก็จะสามารถคำนวณหาต้นทุนในการใช้พลังงาน แล้วก็ราคาที่เราใช้ในการผลิตเครื่องอัดอากาศแล้วนะครับ แต่ละเครื่องเนี่ยมันมันก็จะมีต้นทุนไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าหากเราเดินตัวเปล่าเยอะ ต้นทุนตอนต่อการผลิตต่อหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น แต่ถ้าเราเดินแบบอ่าแล้วได้ลมตลอดนะครับ ก็คือเดินในช่วงเวลา unload น้อย จะทำให้ต้นทุนในการผลิตของเรามันก็จะต่ำลงไป สามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในการจัดการพลังงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็เข้ามาดูในตัวแอปพลิเคชันของเราก่อนนะครับ มาดูที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ แอปพลิเคชันของเราก็ชื่อว่าเป็นการวิเคราะห์ระบบอากาศอัดนะครับ โดยที่ตัวหน้าแรกนะครับก็จะเป็นแกลเลอรี่นะครับ แกลเลอรี่นี้ก็เป็นคล้ายๆกับข้อมูลที่เราถ่ายมาจากเครื่องจักรให้ท่านดูว่า อ๋อเนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะ เราไปเทียบกับ Aircom ของเรานะในแต่ละเครื่องเนี่ย เราก็จะสามารถรู้เลยว่าเราจะดูข้อมูลหน้าหน้าหน้าเพจนี้นะครับ ก็ทำให้เอาข้อมูลมาวิเคราะห์ต่อได้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่นะครับ พอเข้าสู่หน้าคำนวณนะครับ ก็จะมาถึงการกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งก็จะมีองค์ประกอบก็คือช่วงเวลา load time แล้วก็ช่วงเวลา run time นะครับ ไปดูที่ตัวเนื้อหากันนะครับ ผมขยายให้ดูสักนิดนึงนะครับ load time ก็คือตัวนี้นะครับ ชั่วโมงทำงานที่เราต้องกรอกไป run time คือตัวนี้นะครับ แล้ว power ก็คือต้องกรอกทั้ง load แล้วก็ unload load ตัวนี้นะครับ unload ตัวนี้นะครับ ทำให้เราสามารถคำนวณหา พลังงานที่ใช้ในช่วงโหลด แล้วก็ช่วงเดินตัวเปล่าได้ แล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ดูด้วยนะครับว่าโหลดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ unload คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ต้นทุนในโหลดกี่บาท unload กี่บาท เมื่อเราทราบต้นทุนแล้ว สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่อง วี เอส ดี ใช่ไหมครับ เราก็จะรู้ว่าเราจะคืนทุนระยะเวลากี่ปีนะครับ มาดูหน้าต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการคำนวณนะครับ ผมจะลบสักนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการคำนวณนี้นะครับ เราจะใช้ Aircom ขนาด เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ โดยที่ช่วงเดินตัวเปล่าคือ สี่สิบห้า กิโลวัตต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อย วันนะหรือ จะ เดินทั้งหมดประมาณ หกพัน ชั่วโมงนะครับ โดยค่าไฟ สี่ บาทต่อหน่วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ช่วงเวลาโหลดก็คือเอา เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ คูณกับชั่วโมงการทำงานคือ สามพันห้าร้อย ชั่วโมง หรือคิดเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ จะได้ค่าไฟทั้งหมด สองแสนหกหมื่น หน่วยนะครับ โดยที่ค่าไฟประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ และช่วงเวลาเดินตัวเปล่า สองพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เอา สี่สิบห้า กิโลวัตต์คูณนะครับ ก็จะได้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท เห็นไหมครับ เราเดิน ใช้ไฟในช่วงโหลดเนี่ย หนึ่งล้านนะครับ เราเดินตัวเปล่านี่คือเสียไปฟรีเลยนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนในช่วงเวลานี้ยิ่งผลิตน้อยนะ ผลิตน้อยนี่ ช่วงเวลาที่ผลิตน้อยเนี่ยค่ามันก็จะลดลงมาอีกนะครับ ค่า หมายถึงว่าช่วงเวลาในการเดินโหลดก็จะลดลงมาอีก unload ก็จะเพิ่มขึ้นอีก ทำให้ต้นทุนเรายิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น วี เอส ดี ก็จะมีความคุ้มค่าในการดำเนินงานนะครับ สมมุติว่านะครับ เราเปลี่ยนที่ วี เอส ดี ที่ราคา หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ผมก็จะเอา หนึ่ง ล้านตั้งหารด้วย ศูนย์จุดห้า สมมติว่าเรา save ไฟในช่วง unload ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คูณกับ สี่สิบห้า กิโลวัตต์ คูณกับ สองพันห้าร้อย ชั่วโมง คูณกับ สี่ บาทต่อหน่วย คืนทุนก็คือ สี่จุดสี่สี่ ปี นี่คือช่วงเวลาอาจจะเป็นช่วงเวลาปกติของเราก็ได้นะ แต่ช่วงเวลาที่ผลิตน้อยๆนะ ยิ่งจะคืนทุนได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ทำให้มาตรการน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เรา ไปเดินโรงงานมานะครับ จะเห็นว่าบางครั้งนะครับ ค่าเขาก็จะมากกว่า หนึ่งหมื่น ชั่วโมง เพราะอะไรครับ ทั้งที่ปีหนึ่งมี แปดเจ็ดหกศูนย์ ใช่ไหมครับ เพราะว่าวิศวกรเรา อาจจะมีภาระเยอะช่วงนี้นะครับ ก็ ก็เลยลืม reset นะ พอลืม reset ค่าปุ๊บ ชั่วโมงการทำงานมันจะเลยไป ครับ เวลาเรามาวิเคราะห์ต้นทุนในแต่ละปีเราก็จะไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เดินไปที่เครื่องนะครับ reset ซะก่อน แล้วก็ดูอาจจะดูเป็นทุกเดือนก็ได้นะครับ ว่าแต่ละเดือนเนี่ย มี มีค่าเท่าไหร่ หรือจะดูปีละครั้งก็ได้นะครับ ก็มีตัวอย่าง ตรงนี้นะครับ ก็มีน่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่เขามีการรีเซ็ต นะครับ อันนี้เป็นช่วงปลายปลายปีแล้วนะครับ ก็ใกล้ๆจะ แปดเจ็ดหกศูนย์ แล้วก็เป็น เจ็ดพันสี่ร้อย ชั่วโมง เห็นไหมครับ เขาเดิน load time อยู่ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมง โดยที่ runtime อยู่ที่ สี่เก้าหนึ่งห้า ชั่วโมงนะแล้วก็ ช่วงเวลาโหลดนี่ สามสามเจ็ดเก้า ชั่วโมงเนี่ยตัวนี้นะครับ มาดูค่าที่เรารวบรวมนะครับ ที่เพื่อที่จะนำไปใส่ในโปรแกรมนะครับ เราจะใช้กำลังไฟฟ้าคือ เจ็ดสิบห้า กับ สี่สิบห้า กิโลวัตต์เนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ช่วงเวลา load time runtime เอส พี ซี แล้วก็บาทต่อหน่วยในการคำนวณในแอปพลิเคชันนะครับ ต่อไปเลยนะครับ load time ก็คือ สี่พันเก้าร้อย runtime คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เอส พี ซี ศูนย์จุดสามหก ยี่สิบ ชั่วโมง สามร้อย วัน สี่ บาทต่อหน่วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกรอกในแอปพลิเคชันเราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วงเวลา เดินรวมนะครับ runtime เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ load time สี่พันเก้าร้อย ใช่หรือเปล่าครับ สี่พันเก้าร้อย กับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ได้ได้ แล้วก็ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า เราใช้ เจ็ดสิบห้า กับ สี่สิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า กับ สี่สิบห้า กิโลวัตต์ เอส พี ซี คือ ศูนย์จุดสามหก นะครับ แล้วก็ค่าไฟ สี่ บาทต่อหน่วยนะครับ กด cal ครับ ปึ้ง อ่า เราจะทราบทันทีเลยว่า ของเราเนี่ยเดินในช่วงโหลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ unload เนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วได้ลมทั้งหมดก็คือ สาม สามล้าน หกแสนหน่วย หกแสนลูกบาศก์เมตร ต่อปีนะครับ แล้วนะครับ ค่าไฟที่เรา loss ในช่วงเวลา อ่า ไม่ loss ครับ ในช่วงเวลาที่เราทำ ทำงานจริงๆก็ใช้อยู่ล้านสี่ครับ ล้านสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับ เอ้ย ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาเดินตัวเปล่านี่ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน เห็นไหมครับ ถ้าเราผลิตน้อยลงกว่านี้นะครับ โอกาสที่เดินตัวเปล่าก็จะเยอะกว่านี้ได้นะครับ นี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัว แอปพลิเคชันของเราสามารถจำลองค่าได้ด้วยนะครับ เช่นว่า load time run time เท่าไหร่นะครับ เวลาเดินเครื่องรวมนะครับ อันนี้ราคา เดินเครื่องในช่วงเวลาโหลดเห็นไหมครับ ค่าก็จะเปลี่ยนไปตามสัดส่วนนะครับ บางทีแล้วก็อาจจะไม่อยู่ที่ หมื่น ชั่วโมงก็ได้เห็นไหมครับ จากตัวอย่างที่เรา ไปดูในโรงงาน บางทีเราก็จะเห็นโอ้ตัวเลขมันมากกว่านั้น เพราะว่าไม่ไม่มีการ reset กันนะครับ แต่ก็คำนวณได้เช่นกันนะครับตัวนี้ ก็สามารถเลื่อนจำลองได้นะครับ แล้วก็กิโลวัตต์ก็เพิ่มลดลงได้นะครับตัวนี้ หรือแม้กระทั่ง เอส พี ซี ก็ปรับค่าได้กับบาทนะครับ ได้เช่นกัน อันนี้ นะครับ ก็สุดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ในช่วงเวลาโควิดนะครับ ก็การผลิตก็อาจจะ มีการผลิตลดลงนะครับ ช่วงเวลา runtime ก็อาจจะเยอะขึ้น ช่วงเวลาโหลดน้อยลงนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นไปตามนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีลมรั่วในระบบอากาศอัดก็เป็นไปได้นะครับ นะครับ ไหนๆเราดูแล้วเราก็อาจจะ reset ดูบ่อยๆ สักเดือนละครั้งเองครับ เพื่อที่จะดูช่วงเวลา load time runtime เพื่อหาต้นทุนในการผลิตลมที่แท้จริง แล้วสามารถบริหารจัดการมองไปถึงอนาคตว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องที่ มี การปรับความเร็วรอบหรือ วี เอส ดี นะครับ เพื่อที่จะช่วยลดต้นทุนในการผลิตของท่านนะครับ แล้วก็ช่วยลดการใช้พลังงานด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ